ได้เห็นนะครับว่าที่ภาคใต้เนี่ยเขาก็เอา เอาวัฒนธรรมของเขานะครับมาออกแบบดีไซน์ผลิตภัณฑ์ ซึ่ง เราเห็นว่าตรงนี้ น่าที่จะต้องส่งเสริมเพื่อให้เกิดการดึงคนเข้ามาในพื้นที่นะครับ เข้ามาเพื่อเรียนรู้ถ่ายทอดวัฒนธรรมก็จะเกิดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยากให้ มีการพัฒนาไปถึงสินค้าที่ผลิตขึ้นมาแล้วสามารถใช้เป็นของขวัญหรือของอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถส่งออกไปนอกพื้นที่ได้ ตรงนี้มันก็จะทำให้เกิดการรับรู้ในวงกว้างนะครับ แล้วก็จะเกิด หมุนวนเศรษฐกิจต่อเนื่องได้ครับ อย่างที่เรียนนะครับว่าแต่ละชุมชนเนี่ยเขามีเสน่ห์ของเขา มีวัฒนธรรมท้องถิ่นของเขา แล้วก็สะท้อนออกมาในเรื่องของผลงานนะครับ ซึ่งถ้าเราทำอย่างนี้เยอะๆเนี่ยผมเชื่อว่าเราก็จะช่วยสนับสนุนกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตไปข้างหน้าได้นะครับ ก็ จะช่วยสนับสนุนให้ชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยมีรายได้เข้ามานะครับ หล่อเลี้ยงชุมชนทำให้ชุมชนเนี่ยเติบโตขึ้น แล้วก็ มีการจ้างงานสร้างอาชีพนะครับในชุมชน จริงๆเรามีวัตถุดิบยังเหลืออีกเยอะนะครับ แล้วก็เราพยายามคัดสรรแล้วก็สรรหานะครับว่าชุมชนไหนบ้างที่อยากจะร่วมโครงการกับเรา เรายินดีเปิดรับนะครับ ก็จะมีทั้งสองทางครับชุมชนอาจจะเสนอตัวเองเข้ามา หรือว่าเราเองเนี่ยไปเฟ้นหานะครับ ก็ยินดีนะครับ อยากจะเชิญชวนนะครับ มาที่สงขลานะครับ มาถ่ายรูปแล้วก็มาท่องเที่ยวที่นี่ไม่ใช่มีแค่ตรอกนี้นะครับ มีอีกหลายที่ที่มาแล้ววันหนึ่งก็ไม่หมดนะครับ ก็ยินดีอยากเชิญชวนทุกท่านเข้ามาลองแวะเยี่ยมชมกันครับ